มาพี่น้อง กราบสุขสำบายดีเด้อ กับช่องแม็กนิรนามเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิไปหาหอยเนาะ อยู่ห้วย ได้หยังก็เอา บ่เอาแยงไปซ่อนเขียดนะบ่เฮ้ย
ไปเบิ่งเห็ดกันเด้อ จักหน่อยก็ออกมาดอก
จะเอ พ่อลงห้วยก่อนเด้อลูกเด้อ ไปหาหอยกับกี้ก่อน
หาหอยกับกี้พร้อม เอาเห็ดพร้อม
รถไปเถอะ
รถเขามาตัดเขาให้กูเชย
เออ ไป โอ้ เขากวดเป็นเติร์ดคักอีหลี
ม่วน
มาพี่น้อง สองเฒ่า มาลงงมหอยกับกี้มื้อนี้ บ่จักแหละ ยาเขาแล้วเนาะ
กูเห็นน้ำมาดิ บ่ทันดอก ขึ้นมาได้อาบ
นี่
วังแท้นี่จ้ะ
วังจุข่อยแหละ
วังนาเสิร์ชนะ
นี่ พอดียังเอาแล้วนี่เด้ เห็นบ่ เห็ดออกพี่น้อง เห็ดดินเนาะ เห็นบ่เฮ้ย
ไปลงไปเบิ่งนะ ไปเฮ้ย สิมาสิขอน หาไปต้องเป่ามาใส่นะเฮ้ย
นี่เห็ดมันกำลังเริ่มออก
เออ เฮาก็หาเห็ดพร้อม งมหอยพร้อม
ใส่เบาะรถหั่นนะ
มันเปื่อย มันเปื่อย
เปื่อยยัง เพิ่งหาเราบ่เห็ดก่อน เออ เอาเสื้อห้อง หาเราบ่เห็ด นี่พี่น้อง เห็ดนี่ละเห็ด เห็นบ่ นี่พี่น้องเอ้ย เห็ดดิน เขาขายกองซาวพี่น้องเอ้ย หกเจ็ดดอก เฮาหาเราเอาเนาะ หลายเติบเลยได้ พบปนเลยได้นี่ นี่เห็นบ่ เฮาสิเลาะกลับไปทางเก่าอีกฮะ หลังจากเอาเห็ดแล้ว ฮะ เอาด้วงกล้วยก่อนพี่น้อง เห็นด้วงกล้วย เอาอันนี้ลงก่อน เพราะว่าเขาป่าหก ยันงูแง้ว แข้วกระป๋อม เฮาสิเข้าในป่องเด้อ เฮาบ่ได้เฮ็ดฮั้วไผหักเด้อนี่ เฮาสิลอดเข้า นี่ ตึม ตะดึมสอง ดงกล้วย ตึมสาม ฮะ เออ ข้อยเอาดวงกล้วยก่อน สี่ ห้า ดวงกล้วย หก หกอัน เจ็ด เจ็ดแล้วก็ แปด แปดแล้วก็เก้า ได้เก้าอันพี่น้องเอ้ย ดงกล้วย ผู้อยู่ในผู้ก็มีแต่หกเกิน เข้าบ่ได้ หกเกินปุยแล้ว เฮาสิเมือลุ้นเอาว่าสิมีจักโตเนาะ อ๋อ ตอนนี้เห็นเลยเนาะ นี่ เห็ดหยังเฮ้ยอันนี้
เห็ดถ่านอันนี้
บ่แม่นเห็ดถ่านบ้านเจ้าหยังอันนี้
บ่แม่นเห็ดถ่านเฮ้ย เห็ดอันขี้ดิน
เห็ดหน้างัว เห็ดขี้ดิน
เห็ดขี้ดิน
โอ้ย นี่เบิ่งนี่ เห็ดถ่านมันดำเบิดแล้วเด้ เห็นบ่เห็ดอันน่ะ เห็ดเผิ้งฮะ เห็นบ่
เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งก็เอาเมือแกง
โอ้ย เห็ดเผิ้ง
เมือให้ป้าแกง
ลุงแกงบ่ได้บ่
เอาไปสลด
เราแกงแล้วเราใส่ปลาแดกนะ เห็นบ่ ข้อยมาหาแล้วเห็นสี่ดอกห้าดอก
มันเข้าไปติดไว้
เห็ดอีกแล้วพี่น้อง โอ้โห
คุ้มใหญ่ก็ไปหลง นี่ เฮ้ย หาก็ออกตรงนี้เลย
เออ เบิ่งแหน่พี่น้อง รถตกขุม รถเฮานี่เก่งอีหลี เกิดมาลุยอีหลี เฮาลุยป่าเขา แต่ว่าแปนคักอีหลีพี่น้อง พวกเก็บกู้ระเบิดเข้าทางไงเนาะ คักอีหลีนี่ คักอีหลี แปนคักอีหลีจนรถเข้ามาได้ โอ้ เฮากะคักเชยแล้วเนาะ ขี่รถเข้ามาเลาะเล่น 3 2 1 นี่ดอกนี้เจ้าก็เหยียบไปนี่เห็นบ่
อย่ามันเหยียบก็เอา มันบ่ได้เปื่อย
บ่อนนี่คือหยังคือกั้นระเบิดไว้บ่นี่
อืม
<laughs> ชนวนระเบิดบ่นะ
บ่อนเขาไหวระเบิด
แม่น
เขาอันนั้นระเบิด
ชนวนระเบิดบ่นี่หรือว่าระเบิดอยู่นี่
เขายังบ่ได้ทำลายบ่เนาะ
ทำลายแล้วจะบ่ได้ยินมาตุ่มตุ่มมือสองมือ
เฮ้ยเฮ็ดยังอัน
ว่าจากเลย ช่วงนี้เฮ็ดมันออก ก็เฮ็ดเพียงก็ออก
เฮ็ดเบื่อ
เนี่ยเฮ็ดที่รถที่เอาเข้ามาลุยเนาะ นี่ตาดีหรือเห็นอีหลี สะพอนนี่เลาะซื่อๆเบิ่งได้ผม นี่เห็นบ่ เฮ็ดยังเฮ้ยตัวนี้
เฮ็ดคือกันนั่นแหละ
คือสีแดงเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
อ๋อเฮ็ด
เห็นบ่
เฮ็ดทำงานเฮ็ดทำงาน
คักอีหลีพี่น้องเอ้ย คัน
โตแหละ
เข้าไปขายอยู่น้ำแพงนี่สำนี่20,000พุ่นเด้นี่ เข้าไปขายอยู่น้ำแพงนี่20,000 พุ่นเด้
จะได้เงินซื้อวันจะของบ่ซื้อ
20,000เห็นแล้วบ่อันนี้นะอยู่ลุ่มใบตองนี่ก็ยังมีอยู่เด้อพี่น้อง ลุ่มใบตองนี่ยังมีอยู่ปะพุ่นแหละ
คนหนึ่งใส่เสื้อแดง
เห็นนี่เลยพี่น้อง ฮะ ข้อยก็เห็นคือกัน นี่ เดี๋ยวเราสิไปขายอยู่บ้านนาแพกเป็นนั่งขายอยู่ในแคมทางเนาะ พูดหนึ่ง20,000 กีบ คันเฮาสิดุ อ่ะเดี๋ยว สิให้เป็นความรู้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่อยากตำแจ่วเนาะอยากให้หอมเนาะ นี่ พี่น้อง คาบแมงแคงเด้อนี่เด้อพี่น้องคาบแมงแคงเด้อ สิบอกเดี๋ยวสิตั้ง คาบแมงแคงนี่ ไปเอาในใส่ต้นมะข้อพี่น้องแถวต้นมัน เต็มอยู่พี่น้อง นี่ เบิ่งคัก เห็นว่ามันสิมีธงน้ำมันเหลืองๆนี่ธงน้ำเหี่ยวมันเนาะ
เป็นเบิ่งเสียงบ่พวก
เก็บข้ามมันแข้งนี่เก็บ
เก็บเอาหรอกพวก
เก็บไว้หลายๆแล้วก็ตำแจ่วแล้วก็เอาทิ่มลงใส่แจ่วแล้วก็ตำตำตำหอมโคตรแซ่บเลย
ที่ได้เพิ่นว่าเห็นเห็ด
ข่อยเอาแล้ว
ที่ได้
นี่
เห็นนี่หมูมาในนี่
มันอยากมัวบ่นี่คือธงเต้าน้ำมันบ่เวลามัน ถอดคาบออกเลยธงเต้าน้ำมันสิอยู่น้ำคาบมันนี่เด้อพี่น้อง คาบแมงแคงเด้อ บอกเลยว่าแซ่บแจ่วแม่แจ่วนะ ที่เขาตำนะมันมีกลิ่นเหนียวแมงแคง แมงดาก็คือกันคันมันลอกคาบออกก็ไปเอาคาบมันเนาะ มันสิมีในคาบมันนี่ธงน้ำมันนี่ เห็นบ่เหลืองๆนี่ธงน้ำเหนียวแมงแคง เอาเมื่อตำใส่แจ่วแมงใส่แจ่วยังก็แล้วแต่นะคะแนนเขาอยากให้มันหอมก็เอาไปตำเนาะ นี่เห็นบ่ มันอยากเบอร์พี่น้องกล้องนี่เห็นบ่ ธงน้ำเหนียวมันเห็นบ่มันบ่ได้ถือไปนำมันทิ่มไว้น้ำคาบมันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ มั่วเขาปักมีระเบิดบ่ดอนนี่วะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเขาปัก ว่ามันมีระเบิดหรือบ่มีปะพี่น้อง คันมันแตกนี่ก็หอมหุ้ยรถแต่ว่าเฮาสิใส่บ่รถเอาไว้ เฮ็ดที่เฮาได้มามื้อนี้ก็นี่ เห็นบ่ คันเฮาไปหานี่ก็คันเฮาไปซื้อนี่ก็บ่หลายเติบพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้ความรู้อีกอย่างหนึ่งเนาะ ล้างอันนี้ก่อน นี่ หอยกับกี้นะมันจะอยู่แบบใดนี่ นี่ มันจะขวดขึ้นเป็นใช้ๆพี่น้องนี่กับบ่มีนี่จะเบิ่งเด้อนี่ เฮาเจาะลงไปโลดนี่
อันนี้ว่างว่างว่างเฮาอยู่บ่
เออ
คือหนาวอยู่เลยเนาะ คือบ่เห็นที่จะพาลงมา
บ่มีพี่น้องเอ้ย ผิดพลาด ปกติบ่เคยผิดพลาด
หอยจูบ
หอยจูบนี่หลาย
คือบ่เอาเก็บมาเลย
เบิ่งเบิ่งเฮาขวด ว่างนี้มันบ่อยากมีหอยกี้บ่ได้นะ น้ำเย็นเด้อพี่น้องน้ำห้วย ยามนี่โตนน้ำห้วยนี่โอ้ โหปลาคอปลาคอเห็นบ่ เบิ่งเด้อปลาคอพี่น้อง โอ้โหเห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ มืดบ่ มืดบ่พี่น้อง อ่ะ บ่ได้ซื้อแนวดำน้ำมาเนาะมาดำยิงปลาแถวนี้คักเฉย น้ำใสเลยเนาะ ให้เบิ่งดอกไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย ทุ่งดอกลาเวนเดอร์ พี่น้อง งามบ่ อันนี้คือปะการังใต้น้ำพี่น้อง งามบ่ ผู้ใดอยากมาถ่ายรูป กลางทุ่งดอกไม้ งามบ่พี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเจอหมากผลไม้ป่า ให้ชาวบ้านกินให้เบิ่ง
หวานเนี่ยรีบ่ยากตัก
นี่
บ่แซ่บมันหวาน
เขาเอิ้นว่าหมากเหมา หมากเหมาเด้อพี่น้อง
น้อย
เฮ้ย เฮ้ย
มันหวาน
เฮ้ย
ไปกินหน่วยดิบพอมันเลยชม หมูอยากหน่วยดิบมาแล้วเพราะว่าปิ้นหน่วยดิบมาให้หมูน่ะนี่นี่นี่
ไป
นี่นี่ อยากหน่วยดิบ
อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอา
โอ้ย จะหลับหูหลับตานะ
เออป้าพี่น้อง